อาวุธ ระยะห่างครับ เน้นดักถีบดักเตะครับ รู้ดีเลยครับว่าวงในแหมพยายามจะวิ่งไล่ครับ ถีบไว้ครับทางด้านยิ้มสยาม พลอยมงคลไม่เดินก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ายิ้มสยามนี่ประเภทแข้งนี่ไว้ใจได้ครับเตะหนักนะครับ
เอาละครับลูกจุกจิกนะครับยิ้มสยามนี่ถือว่าใช้ได้นะครับมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ด้วย แล้วก็มีจิ้มลำตัวแต่ว่าพลอยมงคลนี่เวลาออกแข้งขวาก็ออกได้เนื้อเน้นๆเหมือนกัน ยืนกันใกล้ๆนะครับขยับเข้าไป ลูกถีบสร้างปัญหาให้กับพลอยมงคลพอสมควรนะครับอาวุธนี่ถือว่า จุกจิกเลยนะครับยิ้มสยามจะถีบอย่างเดียวไม่ได้โอ้โห เอาละครับดักถีบแล้วก็ดักแทงซ้ายในโอ้ยนี่แหละครับมาแล้วครับชักจะโมโหเหมือนกันนะครับจุกจิกนักใช่ไหมนะครับต้องพยายามเบียดแบบนี้แหละครับพลอยมงคล ตู้ลูกขวางแล้วก็แทง โอ้โหไหนนี่ดูแข็งแรงใช้ได้เลยครับ
พลอยมงคลเนี่ยครับก็เดินถูกพยายามจะเนี่ยครับ ปิดช่องไฟครับไม่ให้มีเสียงเชียร์เสียงเฮครับ นายตีได้ไหม ทำท่าจะเหมือนจะกันอาวุธเก็บอาวุธอย่างเดียวอะครับยิ้มสยาม
โอ้โหการไปนะครับแต่ว่าพลอยมงคลนะไม่สนอยู่แล้วนะครับพลอยมงคลนะครับขยับเข้าไป พอขึ้นบนได้นี่ก็กระซวกหนักๆเลยนะครับต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมด้วยแล้วนะครับมาถึงชั่วโมงนี้นะครับ ดูว่าไปยืนตั้งรับแบบนี้นี่เสียเปรียบนะครับในนี้ความแข็งแรงก็สู้ไม่ได้นะครับนอกทีต่อทีนี่ก็ดูว่ากระเด็นเอาแล้วครับพอจับได้ดูกระซวกนะครับนี่นะครับโอ้โห เอาแล้วครับอยู่ในช่วงกำลังมั่นใจความแข็งแรงนี่เหลือเฟือเลยนะครับพลอยมงคลในไฟนี้ครับ
จะตีไม่เลี้ยงเลยครับ ตีไม่ให้โอกาสยิ้มสยามได้ยิ้มเลยครับ จะทำอะไรต้องรีบทำแล้วนะครับ ต้องเสี่ยงมาลัยนี่โอ้โหโดนศอกอีก ต้องเสี่ยงอาวุธหนักหน่อยครับ ถ้าชกแบบนี้นี่โอกาสจะพลิกเกมแทบจะไม่มีครับ 100,000 บาทครับ ยิ้มสยาม ทำได้ไหมครับ ต้องต่อยหมัดฟันศอกแล้วครับ เหลือ45 วิยกที่4ต่อยท้อง อาวุธหนักต่อเนื่องต้องมาครับแต่ว่าลูกจับ โอ้ทีต่อทีครับ เอาศอกครับศอกครับมา ยังเป็นไปได้นะครับ หมัดน็อกเอาท์มาไม่มามาไม่มาครับ แล้วเป็นมวยประเภทจังหวะ2ด้วยครับ คือถ้าเปลี่ยนมาเดินแล้ว การออกอาวุธนี่มันอาจจะ คือไม่ใช่อาชีพหลักอะครับ ลูกถีบแกดีมากเลยนะครับ แต่ว่ามีถีบอย่างเดียวไม่ได้ครับ อาวุธหลังเนี่ยครับจริงๆเป็นอาวุธที่ดีมากเนี่ยครับหมัด อย่าคิดนานครับ1 นาที 45 วิไม่ต้องคิดแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกกับเงิน 200,000 ครับ
ต้องขยันออกกว่านี้นะครับเดินขยับอย่างเดียวไล่อย่างเดียวนี่ไม่ออกอาวุธก็ไม่ได้แล้วครับเพราะพลอยมงคลนั้นดูครับขยับออกซ้ายออกขวา มันอกมั่นใจไม่ประมาทด้วยนะครับล็อกเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับไม่เปิดโอกาสให้ยิ้มสยามนั้นได้ต่อยหมัดได้ถนัดอย่าฉีดเยอะด้วยนะครับกับอีก1 นาทีเศษๆนะครับพยายามจะฮึดอย่างเต็มที่อยู่เหมือนกันนะครับยิ้มสยาม แต่ว่าพลอยมงคลก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งแล้วนะครับ แข้งขวาคอยสกัด ขยับเข้าไป ดูนะครับ นี่นะครับหน้าไปจิ้มลำตัวก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับพยายามจะเดินอยู่เหมือนกันครับ
ตอนนี้ก็เก็บกันอาวุธอยู่หมดแล้วครับทางด้านพลอยมงคล วันนี้ อาวุธ ของยิ้มสยามน้อยไปครับ
แล้วก็หันมาทางพลอยมงคล จอเมืองศรีนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างขาดลอยครับคู่นี้
รักษาฟอร์มสดต่อเนื่องเลยนะครับ รุ่นพี่ร่วมค่ายของเกียนดาว